ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวเหรียญนะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิวเหรียญห้าบาทนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ สองเหรียญนี้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่นะครับมีมูลค่านะครับ มากกว่าราคานะครับมากกว่าหน้าเหรียญนะครับ นะครับ วัดเบญจมบพิตรนะครับ ด้านหลังนะครับ ปีสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับ ราคาณปัจจุบันครับอยู่ที่ เหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับ เจ็ดสิบบาทนะครับ ในช็อปเขาขายกันเจ็ดสิบบาทนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ถือว่ามีราคานะครับมีราคานะครับ เป็นเหรียญธรรมดานะครับเหรียญธรรมดาไม่มีจุดสังเกตอะไรนะครับ เป็นแค่ปีสองพันห้าร้อยครับสังเกตแค่สองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ยิ่งเก็บสะสมไว้ครับยิ่งมีราคาครับ นะครับ ก็มีอยู่สองเหรียญนะครับให้เพื่อนได้รับชมนะครับข้อมูลนะครับข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะครับ นะครับใครที่อยากทราบข้อมูลเหรียญรุ่นไหนครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้เพื่อนได้รับรับฟังนะครับรับชมนะครับ พร้อมๆกันครับ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับติดตามรับชมนะครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณสำหรับ การเข้ามารับชมนะครับสละเวลาเล็กน้อยนะครับมาชม เหรียญที่นะครับที่ ถือว่ามีมีราคาในระดับหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนเหรียญที่มีตำหนิครับแต่เหรียญแบบนี้มันหาง่ายครับหาง่ายสามารถ เก็บสะสมได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาเหรียญที่มีตำหนิแล้วก็ มีราคาสูงถึงหลักพันนะครับ แค่เรามีเหรียญแบบนี้ ก็มีราคาแล้วไม่ต้อง สังเกตอะไรมากนะครับ ก็มีข้อมูลสั้นๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับ ว่าเหรียญแต่ละพศเนี่ย มี นะครับ มีราคามีมูลค่าครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ตามณปัจจุบันนะครับ ง่ายๆครับเกี่ยวกับเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสวัสดีครับผม